สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องออมสินชวนเล่นออมสินชวนทำวันนี้เนี่ยพี่ก็จะมาสอนทำขนมบัวลอยด้านนี้เองนะคะ วัตถุดิบของเราที่เคยทำก็มี
แป้งข้าวเหนียว
อะไรข้าวเหนียวน้ำปลา
แป้งข้าวเจ้าแป้งมันแป้งเท้าผสมกันนะคะ
แป้งข้าวเจ้า
แล้วก็นวด
แล้วก็
ให้ได้ที่เสร็จเราก็จะมาปั้นเป็นแบบ
นวด ปั้นเป็นนี้นะแล้วก็นี่คือ
นี้ค่ะ อันนี้ใช้ส่วนผสมทำหน้าค่ะ
น้ำตาล
ก็คือน้ำตาลปี๊บ เดี๋ยวเรานำไปเคี่ยวนะคะ
น้ำตาลปี๊บแล้วก็มีน้ำ
น้ำดอกอัญชัน อันนี้ผสมตัวแป้งค่ะ
ดอก และอันนี้ก็คือ
เดี๋ยวอ้อจะสอน
สอนการทำนะคะ
วิธีการทำนะคะ วิธีการทำก็คือหยิบแป้งมานิดนึงค่ะ
วิธี
ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ
จะ
ปั้นให้เป็นรูปวงกลมแบบนี้ค่ะ
ประมาณนี้
ปั้นเสร็จนะคะ
นี่
กดแค่ตรงกลางค่ะ กดตรงกลางนะคะ
ตรงกลาง ให้แบบว่า แล้วก็
นี่ค่ะ ปั้น กดลงไป
แล้วมันก็มีอันที่เสร็จแล้วด้วยใช่ไหมคะ
มีอันที่อาอ้อปั้นมาให้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ
และเสร็จสมสับสมบูรณ์
ค่ะ แล้วก็
อันที่เสร็จสมสับสมบูรณ์คือ
เนี่ยค่ะ ไม่
ด้านนี้
อันนี้เรา
สมสับสมบูรณ์
เดี๋ยวเราทอดให้ดูนะคะ
นี่คือด้านที่เสร็จสมสับสมบูรณ์แล้วนะคะ พามาดูก่อน นี่ก็จะเป็นสีม่วงสีม่วงนะคะแต่มองแบบไกลๆเหมือนสีน้ำเงินเลยค่ะ
เราทอดเราใช้เตาถ่าน
ว้ายต้องเข้าใจที่บ้านทีเลือน อู้ไฟแรง
เราใช้เตาถ่านค่ะบ้านๆค่ะ
ใช่มันต้องระวังด้วยทุกคน
ถ่านนี้เราก็เผาเองค่ะ ปู่ทำเป็นถ่านออร์แกนิกค่ะ
ใช่ค่ะออร์แกนิกแบบ สะอาดมาก จากสะที่สะอาดของ Beyonce เลยนะคะทุกคน ปั้นให้เป็นวงกลมวัดสองลูกตรงกลางเข้าไป
ค่ะ
และเอาไปวางได้เลย
น้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ
โอเค
รอน้ำมันเดือดนะคะ
คือต้องระวังการใส่การเสร็จการสมสมเฟือง นี่ให้ดูชัดๆเลยว่ามัน โอเคแล้วพี่ออมสินต้องอยู่ไปนะคะเพราะไฟ มันอาจจะ
พี่ออมสินพาท่านผู้ชมมาดูค่ะ
ให้โดนต้องตรวจปวดหัว
ทอดแล้วนะคะ
เดี๋ยวพาไปดูอันที่ทอดแล้วกันทุกคน
นี่ค่ะในกระทะค่ะ
เอาอันที่ทอดแล้วหรือเปล่า
ในกระทะนะคะ
ดูสิว้ายตัวคนเด็กที่บ้าน โอ้โห ทุกคนหน้าอกเต็มเต็มค่ะทุกคน
พี่ออมสิน
พี่ไม่ออมสินไม่อยากซูมใกล้เลยต้อง ออกหน่อย ซูมใกล้แล้วจะระเบิดเนี่ย ลอยถึงอันถึงเลย
ใจเย็นๆนะคะวิธีการทอด ให้แป้งสุก
อย่ารีบร้อนอย่ารีบร้อนเพราะการกินนะคะทุกคน การกิน
พี่ออมสิน ดูสิ
ซูมเข้าไปใกล้ๆไม่ได้นะเลยซูมเข้าไปได้แค่นี้ ถ้าซูมใกล้ๆต้องใช้กล้องโปรเน็ตอะค่ะ นี่
เร็วพี่ออมสิน
ฟ้า นี่นะคะ ซูมใกล้ๆไม่ได้ถ้าซูมใกล้ๆต้องใช้กล้องโปรเน็ตของบีวอนเซ่อะ เดี๋ยวขอพาไปดูที่ทำเสร็จแล้วได้ไหมคะ
ค่ะไปเลยค่ะ
มาดูที่ทำเสร็จกันเถอะ นี่ค่ะนี่คืออันที่ทำเสร็จแล้ว
พี่ออมเอากลับแล้วเร็ว
เร็วเร็วมาดูกันเร็วมาดู อยากดูมากเลยตอนใจสับมาก ก็ปกติอะครับน้องๆ
พาท่านผู้ชมไปดูที่ทอดเสร็จแล้วจ้ะ
มาดูอันที่ทอดเสร็จแล้วกัน เทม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 
เดี๋ยวอ้อจะเคี่ยวน้ำตาลแล้วนะ
นี่ คืออันที่ฉันทำเสร็จโอ้ยทำเสร็จทำเสร็จสมบูรณ์
นี่เราจะเคี่ยวน้ำตาล
เรียกว่าอย่างนี้สิเรียกว่าทำเสร็จสมบูรณ์ ต้องทำอย่างต่อไปทำอะไรต่อคะ
นี่ค่ะ เคี่ยวน้ำตาล